ข้อดีของแปรงกลมนะคะ คือลักษณะมันก็จะเป็นกลมๆแบบนี้ เพื่อที่ว่าเวลาที่เราตักใส่หัวปุ๊บเนี่ย มันจะได้ไม่เจ็บหน้าที่ของแปรงก็คือมันจะมีขนแปรงเห็นไหมขนแปรงเนี่ยเอาไว้ขัดเกล็ดผม ซี่ของหวีเนี่ยจะต้องมี2ซี่คู่แบบนี้มันจะยึดผมได้ดี ขนแปรงที่ดีจะต้องฟูขึ้นมาระดับครึ่งหนึ่งของซี่หวีนะคะ หน้าที่ของขนแปรงคือขัดเกล็ดผมให้เรียงตัว เกล็ดผมเนี่ยเป็นลักษณะแบบซ้อนลงซ้อนลงซ้อนลงนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราหวีผมเนี่ยเราหวีแบบนี้ค่ะ เกล็ดผมมันก็จะถูกขัดและเรียงตัว ไอ้หน้าแปรงยาวๆอ่ะข้อดีของเขามีคือสามารถหยิบช่อผมได้หนาขึ้นทำให้ไดผมอ่ะได้ช่อที่น้อยลงนะคะ ถ้าช่อน้อยลงปุ๊บมันก็จะไดเร็วขึ้นถูกไหมนะคะ แล้วก็ข้างในที่เป็นอลูมิเนียมแบบนี้มันดีนะคะ คือมันจะเก็บความร้อนได้ เวลาครูเอาแปรงเนี่ยวางแบบนี้ ปุ๊บ ความร้อนเนี่ยของไดเนี่ยก็คือมันจะส่องจากข้างบนลงไปใช่ไหม พอส่องข้างบนลงไปปุ๊บแต่ชั้นในเนี่ยมันก็จะไม่โดนความร้อนนะ มันอาจจะโดนแต่โดนไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราส่องไดเข้าไปปุ๊บความร้อนมันจะเข้าไปเก็บอยู่ในไอเนี่ยค่ะอลูมิเนียมนะคะ พอมันเข้าไปที่อลูมิเนียมปุ๊บเนี่ยมันก็จะ สะท้อนความร้อนขึ้นมานะคะ